สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจ๋ามาแล้วมาจากไปเที่ยวนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะกลับมา ไปจากสวนผักสี่มื้อห้ามื้อแม่พี่น้องกลับมาโอ้ยบักพริกอยู่ในสวนแหมมีเหี่ยวสามสี่ต้น ผักบางอย่างก็งามบางอย่างก็ อยากเสาลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอายายจ๋าสิพาไปเบิ่งว่าผัก ไอ้สี่มื้อบ่ได้รดน้ำมันก็มีฝนตกปล่อยปลายแน่แต่มันก็บ่คือเฮารดเนาะพี่น้องเนาะ เอายายจ๋าสิพามาส้มสวนมื้อนี้ค่ะพี่น้องมาตามยายจ๋ามากันค่ะพี่น้อง อันดับแรกสิพาเข้าไปส้มสวนพริกก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาตะไคร้ก็ออกแหนงหลายหนออยู่ค่ะพี่น้อง นี่มีตะไคร้ขึ้นหลายแหนงอยู่ นี่ค่ะพี่น้องขึ้นหลายแหนงอยู่ค่ะพริกก็ออกหมากน้อยแล้ว ค่ะพี่น้องอันนี้กระถางนี่บ่บ่เหี่ยวค่ะพี่น้องกระถางนี่บ่เหี่ยว คุณหมากหมากดกอยู่ นี่กระถางนี่เหี่ยวกำลังสิออกหมากพี่กระถางใหญ่ต้นมันใหญ่แล้วก็กระถางมันหน่อยเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้รดน้ำมันก็เลยกินน้ำหลายมันก็ต้องเหี่ยวค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นคือสิซื่นขึ้น นี่อันนี้ต้นนี่ พุ่นน่ะมีหมากหลายหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง มีหมากหลายหมากแล้วแม้หมากก็จนเหี่ยว นั่นต้นนั่นบ่เหี่ยวค่ะพี่น้อง เอาจะจ๋าพามาเบิ่งของเหี่ยวของบ่เหี่ยว <laughs> นี่ค่ะ เบิ่งมะเขือต้นนี้ โอ้ยมีต้นมะเขือต้นเดียวโอ้ยหมากมีสองหมากสองหน่วยค่ะพี่น้องมันหันมีเพียล่ะ เอาเพียมันสิบ่ลงโอบ่แม่นมันเป็นอันนี้ซื้อมันบ่ถึกอากาศ นี่ค่ะพี่น้องสามต้นสี่ต้นนี่บ่เหี่ยวก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้หัวละพาก็อยากเหี่ยวแน่อยู่ยาจ๋าสิเอาพันธุ์มันค่ะพี่น้องนี่สิเอาเม็ดมัน นี่ค่ะ คุณเบิ่งตัวที่บ่พึ่งประสงค์ดูค่ะพี่น้อง เป็นแต่สร้างบ่พุ่นเพราะตาถึงน้ำเย็นแน่เพิ่นสิขึ้นมาโลดตัว พุ่นน่ะพี่น้อง นี่บักพริกต้นนี้ก็มีหมาก หลายหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง ดกอยู่ค่ะพี่น้องบักพริกต้นนี้ นี่อันนี้ก็ออกหมากหลายหมากแล้วค่ะพี่น้องโอ้ ออกหมากหลายหมากแล้วเบิ่งมาเบิ่งผักตำลึงยาจ๋าค่ะพี่น้องบัดนี้ ผักตำลึง ตัวนั่นล่ะตัวบ่พึ่งประสงค์มังหันล่ะพี่น้องมันกัดกินบัดนี้ยาจ๋าก็เลยยกออกมาพอยกออกมานี่มันก็มาพี่พี่น้อง เอามาแตกแหนงแตกยอด เดี๋ยวให้มันขึ้นจักหน่อยก่อน พุ่นน่ะพี่น้องกำลังสิงามอยู่ คันอันมันอันนี้ยาจ๋าสิเอายกใส่รถสิไปไว้บังคองมันสิยั่งบ่บุค่ะพี่น้อง นี่ ผักตำลึงบ้านเฮาใส่แกงจืด ใส่แกงจืดต้มจืด มักกินแม่ยาจ๋ามักกินค่ะ สองต้นนี่มันเหี่ยวแห้งเมื่อวานยายจ๋าก็เลยยกออกมามาก็เลยมาหดน้ำไว้ซื่นขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนี่ ซื่นขึ้นแล้วมีหมากแล้วบอกพริกสิได้กินสิท่านหนาวบ่พี่น้องเอ้ย เบื้องผักคะน้าบัดนี้ ผักคะน้ามันมักน้ำเนาะพี่น้องเนาะคันหดน้ำใส่น้ำดีๆให้ได้มันก็งาม มะเขือเทศยายจ๋าก็สุกแล้ว แต่ยายจ๋าปลูกแต่มะเขือเทศน้อยค่ะพี่น้อง เพราะว่านี่กินยามมื้อเช้ามื้อละสองหน่วยสามหน่วยค่ะมะเขือเทศ ค่ะ ดอกไม้ก็กำลังสวยงามดาวเรืองดาวโรย อันนั้นก็ ดอกไม้ตระกูลทั่วค่ะพี่น้องหอม นี่ค่ะ นี่สองหน่วยยายจ๋าจงไว้ถ้าเอาแนวถ้าเอาพันธุ์ค่ะพี่น้อง คุณน่ะหน่วยหนึ่งหน่วยอยู่ทางในก็ใหญ่ คุณค่ะ คุณหน่วยใหญ่ เห็นบ่พี่น้องคุณ หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง สองหน่วย ไว้ถ้าเอาแนวอันคันซื้อเม็ดเพิ่นก็อยู่ในซองนั่นสามสิบโครนก็บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง ก็มีบ่ถึงสิบเม็ดซ้ำ ในดอกดาวกระจายบ้านเฮา ยายจ๋ามาปลูกมันสิทันออกดอกให้ยายจ๋าบ่นี่เบิ่งดูมันขึ้นมาจิกมากินยอดกินใบมัน ค่ะพี่น้องนี่ ตระกูลทั่ว เพิ่นสิได้เม็ดหลายอยู่ดอกค่ะปีหน้ายายจ๋าสิได้ปลูกหลายอยู่พี่น้อง หอมหอม เพิ่นก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ หอมอ่อนๆนี่ ชื่นใจพี่น้อง หอมหอมหอมพี่น้อง ว่าแม่นหอมแต่สีม่วงนี่สีแดงก็หอม คุณนะพี่น้องโอ้หอมชื่นใจ แต่แม่นหญ้าตั๊กแตนยอดเพิ่นก็กินได้ค่ะพี่น้อง นี่ เอา เพิ่นสิเป็นเหลี่ยม ยอดเพิ่นสิเป็นเหลี่ยมค่ะพี่น้องนี่อันดอกตูมแล้วก็ยอดมันยาจ๋าเอาไปซุปแป้งทอดค่ะพี่น้องกินกับน้ำจิ้มเป็นสมุนไพรอย่างดีชนิดหนึ่งเลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่น งามสวยงามคือการแม่นหญ้าตั๊กแตนนั่นล่ะพี่น้องคันยาจ๋าปลูกไว้นี่บ่มันคือมันเป็นเหลี่ยมค่ะพี่น้องมันเป็นตระกูล ตระกูลทั่วเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่ปีหน้ายายจ๋าสิปลูกให้เป็นซี่เป็นซี่ลอกเป็นปลูกเข้าไปตามร่องนี่เลยค่ะพี่น้อง ปลูกเข้าไปตามร่องนี่สิให้เป็นซี่หมอง นี่ทั่วยายจ๋ากำลัง นะคะ บักทั่ว ปีนี้บักทั่วมันบ่นี่สิจงไว้เท้าแนวค่ะพี่น้องในรุ่นแรกนี่จงไว้เท้าแนว บักทั่วนี่พันธุ์นี่มันสิอันมันสิไอ้สูญพันธุ์ก็เลยจงไว้เท้าแนวก่อนนี่ ปีนี้สุดทุกปีบักทั่วยายจ๋าสิเต็มเต็มดกคักคือหยังนี่เด้พี่น้อง ปีนี้บ่หลายแหมค่ะบ่มีทั่วนี่มีแค่สองหม่องบ่แม่นหยังโตหยังโตซะนี่เกณฑ์มันกินนี่ทั่วดำก็ได้แค่นี้เขี้ยเดียว นี่พี่น้องนี่เขี้ยนี่ก็กำลังสิขึ้นกำลังสิมีหมากกำลังสิต่อไตมาพี่น้องเอ้ย อันบ่แม่นหยังคนมักปลูกมักฝังซื้อเด้คันว่าซั่นนี่ นี่พี่น้อง กำลังสินี่ก็ไปถ้าเอาแนวมันไว้ถ้าเอาพันธุ์มันเพราะว่ามันใหม่ๆอยู่มันมันมันบ่หลายคันเฮาย้านสูญพันธุ์เฮาไปซื้ออยู่ในซองกับกับบ่แม่นอันถูกเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่เฮาเอาพันธุ์มันไว้ดีกว่า เฮาไว้ถ้าปลูกปีหน้าเฮ็ดหยังก็สร้างคันเฮาบ่มีพันธุ์สืบต่อไปมันก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิพาไปเบิ่งผักแมงลักบัดนี้ นี่ ผักแมงลักยายจ๋าไปแฮ่งเป็นห่วงย่านผักแมงลักตายพี่น้องหดน้ำไว้เปียกๆแล้วก็พยางคุมไว้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะก็งามอยู่ตลาดปงไว้อยู่ปงไว้อยู่ พุ่นเบิ่งหมากอันสะกวดหมากนี่พุ่นน่ะพี่น้องหมากใหญ่คักบ่พุ่น พุ่นน่ะหมากใหญ่ พุ่นพี่น้องคนเฮากันขยันบ่อดกินดอกพี่น้อง มาอีกหม่องนึงนี่ ว่าในหดน้ำอยู่นี่ นี่มันถือพยางค่ะพี่น้องมันฮ้อนมันแดดหลายมันถือพยางพยางลวกไหม เบิ่งทางในดูคุณ ผักแมงลักมีน้องสองคนอยู่เพิ่นสั่งเพิ่นเอาว่าเอาคนละร้อย บัดนี้นี่ย่าจ๋ากะกล้าผักคะน้ากำลังสิขึ้นน้อยๆเบี้ยน้อยๆค่ะพี่น้องนี่บ่ทันได้เห็นดอก เบี้ยน้อยๆกล้าผักคะน้าสำรองอีกกะอันนี้กะผักหอมงวดสุดท้ายค่ะพี่น้อง ค่ะเอาพี่น้องมาเบิ่งฟังนี่ล่ะกะป้าสิพาไปเบิ่งฟังนั่นว่ามีหยังแน่เนาะ ลืมเดี๋ยวอันมีตั้งแต่ให้พี่น้องเบิ่งปัดสิลืมหดน้ำเดี๋ยวหดน้ำไว้ก่อนค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเพียงแอวพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ผักแมงลักก็เลยปลูก แต่ว่าหากปลูกตอนปลูกขึ้นใหม่ๆน่ะปลูกยากยากพี่น้อง มันเพี้ยนเอายากมันขึ้นยากแต่ว่าคันได้ขึ้นแล้วก็งาม พุ่นน่ะ ยายตายายจ๋าตัดไปให้น้องหลายเที่ยแล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่ไปให้น้องสาวบ่ซื้อบ่ขายก็บ่เป็นหยังเพราะว่าอยู่ในร้านไทยเดี๋ยวนี้บ่มีส่งมาขายจากเมืองไทยบ่มีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนเฮาปลูกได้ปลูกกินซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ต้องอันอันนี้เฮากะบ้านเฮากะเก็บใส่ตู้แข็งไว้ มันสิเปื่อยสิบ่เปื่อยสิจังไดก็สร้างเฮาเก็บใส่ตู้แข็งไว้ถ้ากินถ้าใส่แกงเห็ด อย่างน้อยๆก็ได้กินหอมคันบ่ซั่นก็ไปตากตากให้มันแห้งตากให้แห้งดีกว่าอันใส่ตู้แข็งจักหน่อยอยู่ค่ะอันพี่น้องยายจ๋าว่าก้านมันลำมันเฮาก็เอาไว้ถ้าใส่ปลาบัดเวลาเฮานึ่งปลาแหมพี่น้อง อืม บัดเวลาเฮานึ่งปลาเฮาก็ได้ใส่เอาก้านเอาลำมันใส่มันก็ได้ดับกลิ่นคาวเนาะ นี่ อันนี้หดแล้วแปลงนี้หดแล้วป้าบัญญาจาสิพาไปเพิ่ง อันนี้ก็เป็นพวกผักพวกฝรั่ง วิตามินสูงค่ะพี่น้องเห็นว่าอยู่บ้านเฮาขายแพงขนาดนี้ในผักจังสิ กับผักซุ่มหนึ่งใบยอๆ นี่กับผักบุ้งค่ะพี่น้องผักบุ้งย่าจ๋ากะ นี่ผักบุ้งก็งามพอดี กะเอาไว้ถ้ากินเจ้าของค่ะพี่น้องมันบ่หลายบ่ซื้อบ่ขายดอกไว้ถ้ากินเจ้าของเวลาเจ้าของอยากกินผัดนี่ ก็ได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง สลัดกรีนค่ะพี่น้องย่าจ๋าไปซื้อมาจากอันไอ้มองร้านใหญ่ศูนย์ใหญ่มันอยู่จากอยุธยาค่ะพี่น้องลูกชายย่าจ๋าพาไปซื้อ ลูกชายพาไปซื้อมานี่เม็ดมันย่าจ๋าก็มาพอเอา ปีกายนี่ก็เอาต้นเอาเม็ดมันเอาเม็ดจากต้นนี่มันปีนี้มันหลาย่าจ๋าบ่ได้ดอกเพราะว่าก็ยังเม็ดเก่าอยู่ปีหน้าก็สิเริ่มกล้าตั้งหัวปี มีสองหมองนี่ค่ะพี่น้อง นี่ มีสองลอกก็ได้กินก็ตัดไปให้น้องเพิ่นเที่ยนึงแล้วสามเงาก็เต็มกระต้าเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือผักโหมค่ะพี่น้อง ผักโหมถ้ามันออกดอกแล้วเฮาก็ตัด ถ้าตัดลงเม็ดมันโลนแล้วค่ะพี่น้องย่าจ๋าตัดลงแล้วนั่นบานเสียปุ๋ยมาหว่านเอาปุ๋ยมาหว่านเอาฝุ่นมาใส่มันก็สิขึ้นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ให้เฮาได้กิน ผักโหมบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่วิตามินสูงนี่ค่ะพี่น้อง นะคะมีมีวิตามินมีแคลเซียมสูงผักบ้านเฮา ค่ะพี่น้องย่าจ๋าพามาเลาะเบิงเอาไปอีกบ่ทันได้แล้วค่ะพี่น้องบ่ทันได้แล้ว บัดนี้แม่นหยังแปลงนี่มาขุดไว้แล้วนี่ มาฮอดกับมาขุดไว้แล้วสิแปะผักกาดกระจ้อนแม่ค่ะพี่น้องนี่สองแปลงนี่ นี่สิแปะผักกาดกระจ้อน เอาคลิปนี้ยาวจักหน่อยแน่ พี่น้องก็ตามมาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่นี่ผักกาดกระจ้อนยักจ๋ากาไว้ค่ะพี่น้องนี่ กาไว้นี่กลับมามันก็พ่อแปะพอดีเนาะ นี่ก็พ่อแปะพอดี ต้นใดมันหะมันอันนี้เฮาก็สิย้ายออกเอาออกไปย้ายให้มันห่างกัน คันมันบ่ห่างกันมันก็ขึ้นดอกเร็วนะ นี่ทางหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ไปพุ่นกับผักสะระแหน่ค่ะพี่น้อง นี่ว่ามันมันต้นใหญ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายจ๋าก็เสียวออกไปขยายไปอัน แปะนี่ค่ะ บัดนี้มีฮอด ผักแป้นเด้อค่ะพี่น้อง ผักแป้นผักคุยไส้ เออผักคุยไส้นี่ผักแป้นบ้านเฮาล่ะพี่น้องนี่ ใส่ผัดไทยกินกับผัดไทย นี่คือกันค่ะพี่น้อง นี่ เอาย่าจ๋ามาพามาส้มสวน เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องมาส้มนำกันว่าการเป็นอยู่ ย่าจ๋าอยู่สวีเดนอยู่จังใดอยู่แบบใดเป็นคุณนายไฮโซบอ อันนี้ก็เป็นผักอันก้านใหญ่ค่ะ เป็นผักใบใหญ่ค่ะ พี่น้องนี่ ลื่นมันเป็นลื่นๆลวกกินเป็นยาดีค่ะ พี่น้อง คือกันกับผักปัง เอามาพี่อีกบ่ทันได้ครบตัวบัดใด มาพี่กับผักข้าวทองค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นตระกูลยาทั้งนั้นค่ะ พี่น้อง นี่ไป นี่ทุกอย่างในสวน เฮ็ดเป็นถุงสุดละร้อยละร้อยทุกอย่างในสวน ต่อมานี่แม่นหยังบัดนี้ค่ะ พี่น้อง กลับมาก็สุกพอดีพอดีพี่น้อง เนี่ยมีเยื่นแบ ค่ะพี่น้องนี่ เริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกโปรยไปแล้วค่ะ พี่น้อง ต้น ปลูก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 บ่ยากค่ะ พี่น้อง นะ คุณย่าจ๋าซื้อมาปลูก ปีกายนี่ค่ะ พี่น้อง ปีกายนี่นี่ซื้อมาปลูก อ๋อ เป็นพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งมาส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ๋านำแม่เด้อค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ <laughs> มีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างก็ดูไปส้มไปนำกันเนาะค่ะเนาะอยู่ต่างประเทศ พาพี่พาน้องไปหาเลาะเบิงขอบคุณหลายๆค่ะ